ใหม่ล่าสุดจาก vivo V สามสิบ ห้าจี ที่สายถ่ายรูปต้องมี เพราะเขาครอบคลุมด้วยกล้องทั้ง สาม ตัวเนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซล มาที่ตัวเครื่องและดีไซน์นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม สี ได้แก่ Shell White พื้นผิว texture เนี่ยเป็นเปลือกหอยขาวมุก เทคโนโลยีสลักลายเสมือนมีเปลือกหอยจริง สัมผัสได้ถึงชายหาดให้ความรู้สึกมีชีวิตชีวา ต่อมานะคะ Green Sea สีเขียวทะเล สัมผัสอ่อนโยน ตอนหมุนเครื่องเบาๆเนี่ยฝาหลังจะส่องประกาย เหมือนกับคลื่นทะเลที่มีลมพัดผ่าน ให้ feel ลึกลับแต่อ่อนโยน และสีสุดท้ายนะคะ Night Sky คลาสสิกไม่เป็นรอย สีสันของท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ดำเป็นประกายให้ความรู้สึกหรูหรา คลาสสิกและลึกลับ ดีไซน์โมดูลกล้องและฝาหลังเรียบมากยิ่งขึ้น ไฟออร่าแบบโค้งมนช่วยให้ดูหรูหราและโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ตัวเครื่องเป็นแบบโค้งนะคะ รวมถึงจอก็โค้งด้วย หน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดแปด นิ้ว สว่างที่ สองพันแปดร้อย นิต สว่างมาก สว่างตาแตกเลยนะคะ มีระบบป้องกันดวงตานะคะ เวลาเราเล่นกลางคืนเนี่ยก็จะไม่ทำร้ายสายตาเรา โครงสร้างเป็นอลูมิเนียมที่แข็งแรงทนทานต่อแรงกระแทกมากขึ้นกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญ vivo V สามสิบ เนี่ยจัดว่าเป็นตัวที่บางที่สุดของ vivo เลย เพราะแบตเขาบางมากๆนะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ห้า มิลลิเมตร แต่แอบเศร้าเล็กๆตรงที่เขาไม่มีรู สามจุดห้า มาให้แล้วนะคะ มาถึงจุดเด่นจุดขายของ vivo V สามสิบ ตัวนี้กันบ้างนะคะ ก็คือเรื่องกล้องเลย เพราะกล้องเนี่ยเขาให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถ่ายภาพบุคคลระดับมืออาชีพ เหมือนมีสตูดิโอพกไปไหนมาไหนได้ทุกที่ ประกอบด้วยกล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถ่าย portrait ระดับสตูดิโอ พร้อมไฟ Aura Light ปรับแสงอัจฉริยะ ให้ภาพดูละมุนขึ้นกว่าเดิม และ เอ ไอ Beauty สวยงามทุกภาพด้วยอัลกอริทึมอัจฉริยะ จุดขิงของเขานะคะก็คือเขาเนี่ยสามารถถ่ายภาพโดยไม่ใช้แฟลชในที่มืดได้แบบชนะเลิศไปเลย เพราะเขามีกล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่เทียบกับเรือธงได้เลย กล้อง ultra wide เนี่ยความละเอียดก็อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล สายเซลฟี่ก็ต้องไม่พลาดนะคะ เพราะว่าเขาให้กล้องหน้ามาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นกัน และรองรับระบบ Auto Focus และ เอ เอฟ Ultra Wide Angle Camera ถ่ายได้กว้าง เซลฟี่ได้หมดครบทั้งกลุ่ม มากันในเรื่องสเปคกันบ้างนะคะสำหรับ vivo V สามสิบ เนี่ยเขาบอกเลยว่าเล่นใหญ่ใส่สุดไม่แพ้เรื่องกล้องแน่นอน เพราะเขาให้ชิปเซ็ตประมวลผลมาเป็น Snapdragon Gen สาม นะคะ บอกเลยว่าดีกว่า V Series รุ่นก่อนๆ แล้วก็ดีกว่ารุ่น Pro Series ก่อนๆ ด้วยค่ะ เขาให้แรมมา สิบสอง จิก รอม ห้าร้อยสิบสอง จิก สลับแอปได้ไว standby ได้มากถึง สี่สิบแปด แอป ติดตั้งเกมขนาดใหญ่ได้ถึง หนึ่ง ร้อยยี่สิบ เกม แบตเตอรี่เนี่ยเขาให้มาเยอะมากๆเลยนะคะ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวบอกเลยว่าอึดมากๆ ไม่ต้องพกที่ชาร์จติดกระเป๋า เพราะใช้ได้สบายๆทั้งวันเลย แถมเขายังชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ เร็วมาก ชาร์จภายใน สี่สิบแปด นาทีก็เต็มแล้วนะคะสำหรับเจ้าตัว vivo V สามสิบ และนี่คือ vivo V สามสิบ Smartphone ของสายถ่ายภาพและคอนเทนต์ที่มีดีเรื่องกล้อง สเปคจัดจ้านและทรงสวย สามารถเป็นเจ้าของได้ที่ itcity และ ซี เอส ซี ทุกสาขาค่ะ